สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ อยู่กับผมนะครับซุปเปอร์นายนะครับสิพาพี่น้อง มาเล่นทุ่งนานะครับ มาเล่นทุ่งนาคนอยู่ทางไกลทางใกล้ ทางไกลเพิ่นก็สิบ่ได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาเนาะครับมื้อนี้ผม มาทุ่งนาว่าสิมากินบักต้อง มาหากินบักต้องเล่นอยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ในบ้านก็ ย้าน อึดเอา ย้านโควิดแหน่ย้าน หลายอย่างนะครับ มื้อเลขออกนะครับ วันที่สิบหก มาหานางเล่นทุ่งนอกทุ่งนามากินบักต้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผม สำหรับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินบักต้องนะครับ จั่งใดก็ ไปเบิ่งนำกันนะครับผมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานำกันนะครับผม นี่ครับ อีสานบ้านเฮานะครับ หากินนำทุ่งนำทางจั่งซี้แหละครับ มื้อนี้สิมากินบักต้องเล่นอยู่ทุ่งนานี่แหละครับบ่ได้ไปไส มากินผู้เดียวนะเฮ็ดแจ่วมากินผู้เดียว มีสา สาปลา เดี๋ยวสิไปเอาบักต้องนะครับ เอาบักต้องมากิน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ใส่เบ็ดกบว่าสิมาใส่เบ็ดกบแล้วเท่านี้ล่ะพอได้กิน ชีวิตทุกข์ยากนะครับเดี๋ยวจั่งใดมากินบักต้องนำกันนะครับผม บรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินบักต้องแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวจั่งมากินนำกันนะครับผม มาครับพี่น้อง กับบักต้องมาแล้วครับ ต้องบักต้องมาครับ โอ้ยครับบักต้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังหรอกครับ มากินนำตรงไร่ตรงนานี่แหละครับ นอนเล่นอยู่ตรงไร่ตรงนา มากินนำกันพี่น้อง ตองหน่วยใหญ่ๆมีดก็บ่ได้มานะครับใส่นี่เลยเพียวๆกินแบบง่ายๆเนาะ น้ำจิ้มเฮ็ดมาเองครับ ผมมักแบบผงนี่ผม บ่ได้ไปไสหรอกพี่น้อง จักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อ มื้อคืนไปใส่เบ็ดก็ พอได้กิน อืม อืม ส้ม เมื่อนั้นก็ผสมอันนี้วะ ในครับ ที่เด็ดมันครับใน แต่ว่าบ่กล้ากินในหรอก ในใหญ่เปิดยางเข้ากว่า มาเรื่องทงครับเลาะทง เบิ่งให้เบิ่งนาเบิ่งเขา ฝนบ่ตกสามมื้อสี่มื้อแล้ว เป็นตาได้กินบ่บุ เขาอะเด้ วาสนาบ่กินคือเขาหรอกบักทุเรียน กินแต่บักตอง ปีนี้บ่ได้กินบักทุเรียนจักเที่ยจักหน่วยอยู่ เงินเจ้าของอยู่ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ คิดฮอดบ้านก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเงินเนาะ เอาไปหาเงินหาทองเนาะ อดสาเอา ได้ไปแล้ว ผมเคยไปอยู่เที่ยเดียว บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับ ผมไปอยู่สองเที่ย ผมเคยไปอยู่สองเที่ยแต่บ่ได้ไปเฮ็ดงานหรอกครับ ไปตีมวย ตั้งแต่ เป็นบ่าวเป็นบ่าวอยู่พุ่นครับ อันนี้ก็เริ่มสิเข้าแล้วเฒ่าแล้ว สายโสด ไปไสก็บ่ได้ครับพี่น้อง ผู้แจผู้สาวก็บ่มีคือเขา อืม ไหนกัน หาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งเลาะๆหาตรงไร่ตรงนานี่ครับไปยังบ่ได้ มวยก็ยังบ่เปิดครับ มวยเปิดแล้วว่าสิถ่ายมวยน่ะให้เบิ่งครับ หาเบิ่งมวย จักสิเปิดยามใดเนาะมวยก็ได้ คือบ่บุมันสิมีบ่อีกบ่บ่บ่มวยไทย ผู้ใดอยากกินบอกเด้อครับบักต้อง หน่วยใหญ่ คนมักกินส้ม ผู้ใดกินบอกผมนะผมสิส่งให้ ผมจะเอาไปส่งให้ครับ ให้ซื่อๆครับผม บ่คิดเงินนะครับ แต่มีข้อแม้ ออกค่าส่งเองครับ ส่งทางไกลส่งเองครับคันอยู่ใกล้ๆผมขี่รถไปส่งให้เองครับขี่มอไซค์ไปส่งให้ได้ ผมบ่มีรถใหญ่นะครับ คันผมมีรถใหญ่ผมขี่ไปส่งฮอดเรือนนะครับ ผมมีรถใหญ่ บริการถึงเรือนกัก ในบักใหญ่ครับพี่น้อง ในใหญ่ผู้ใดอยากบอกผมนะครับผม โทรมาหาผมก็ได้ครับ โทรมาถามผมโทรมาโทรมาบอกผมนะครับผมสิส่งไปให้ เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับผม โทรมาก็ว่าเป็นซุปเปอร์นายบ่ครับว่าซั่น แม่นเบอร์ซุปเปอร์นายบ่ว่าซั่น ค่าส่งก็บ่กี่บาทดอกบ่ บ่เกินร้อยดอกค่าส่งบ่เคยส่งเที่ยว่า ว่าเขาเจ้าส่งจั่งใด แต่ไปส่งได้อยู่ ใกล้ๆในเมือง ผมมองห่างออกจากไอ้ ไอ้อำเภอนี่บ่ไกลนะห่างออกจากอำเภอโลเดียวนะ ประมาณโลหนึ่งเนี่ยครับผมขี่มอไซค์ไปส่งแป๊บเดียว ค่าส่งบ่น่าสิแพง ผู้ใดอยากบอกผมครับผมสิส่งให้ ส่งบ่ได้แต่เมืองนอก มันแพง ถ้าซื้ออยู่เมืองนอกแพงนี่ครับเนี่ยแพงหน่วยหนึ่งคิดว่า น่าสิแพงอ่ะ ลูกหนึ่งน่ะบ่ต่ำกว่าน่าสิสองสามร้อยมั้ง มันเป็นเงินเขาเนาะครับมาแลกเงินไทยเป็นเงินสองสามร้อยหน่วยหนึ่ง น่าจะแม่น บ่ผมเคยซื้อกินอยู่อยู่อั่น ผมอยากกินบักส้มผมไปต่อยมวยน่ะ ผมไป ต่อยอยู่จีน ต่อยอยู่จีนประเทศจีนนะครับกับญี่ปุ่น ผมไปกินบักส้มผมไปย่างห้างบ้านเขาผมซื้อป๊าด คือบ่มันคือสิบ่แพงนี่มันเป็นราคาแต่ว่า พอ มาถามเขาเจ้าเบิ่งว่ามันเป็นเงินไทยน่ะหน่วยหนึ่งอะมึงว่ามันจักบาทว่าซั่นเขาเจ้าว่าสามร้อย สี่ร้อยว่าซั่น แพงว่าซั่นสองสามร้อยจั่งซี้นะ เขาเจ้าว่านะผมบ่รู้คือกัน <laughs> หรือเขาเจ้าตั๋วก็บ่รู้คือกันนะครับ หรือว่าแม่นบ่แม่นบ่รู้ โอ๊ย เหลี่ยมตาแสบตา ผู้ให้พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผม เพื่อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อให้กันเบิ่งนะครับ สำหรับ ผมว่ามันสิมีเทคนิคอยู่การเฮ็ด YouTube อีกอย่างหนึ่งเด้อที่ผมเบิ่ง เราไปเม้นเขา เราไปเม้นเขากับไป เราไปกดติดตามเขา คันช่องเราไปกดติดตามเขาแล้ว คันบางช่อง เขาดีกับเรา หรือเขาสนใจเราเขาอาจจะติดติดตามเราคือกัน คิดว่านะผมคิดว่าแต่ผมบ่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 เก่งหรอกครับเรื่องนี้ผมบ่บ่รู้คือกัน ผมก็บ่รู้คือกันว่าผมสิได้เป็นช่อง YouTube นำเขาบ่ ผมก็เฮ็ดไปจั่งซั้นนะครับเฮ็ดไปพอได้เบิ่ง เบิ่งเจ้าของ ในช่องเจ้าของนั่นครับ หรือผู้อื่น ผู้ที่เขาเจ้าติดตามก็พอได้เบิ่งนำ บ่ได้คิดหรอกครับว่าเจ้าของสิได้เป็นช่อง YouTube เฮ็ด ไป ตามประสานะครับ มีหยังก็เฮ็ด ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะครับ ผู้ใดมีคู่เฮ็ดกับคู่เจ้าของแฮ่งดี ผมบ่มีคู่ผมสายโสด มันก็เลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำ มาเฮ็ดผู้เดียวอยู่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะครับ เอาก็ซั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สำหรับ คนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมผมนะครับเนาะครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คันฮอดพันคนก็อาจจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปขึ้นมาอีกแล้วก็ เพื่อจะได้ไลฟ์สดได้นะครับผม ถ้า มีกำลังใจก็ คนเราก็มี อยู่เพื่อกำลังใจนะครับอยู่เพื่อความหวังนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ